ค่ะ คอนโดที่ อยู่ ติดกับโรงแรม ส่วนมากคอนโดที่นี่ก็จะทำเป็นโรงแรมทั้งนั้น บางคน ซื้อแล้วก็เอามาเป็นห้องเช่าก็มีนะคะ ที่นี่พัทยา อันนี้เป็นคอนโดที่สร้างไม่เสร็จ ก็จะมีคอนโดสร้างไม่เสร็จอีก หลายแห่ง ค่ะ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำของ โรงแรมที่เรามาพักนะคะ โรงแรมที่เรามาพักนี่ก็เป็นคอนโดค่ะ แต่ว่าขายห้องแล้วก็แล้วไป แต่ขายห้องไม่ได้ก็เอามาทำเป็นโรงแรมค่ะ เขาบอกว่าเป็นโรงแรม5ดาว อ่ะ 5ก็5ไม่เป็นไร ก็ พอสมควรค่ะ น้ำก็ค่อยๆลงนะคะ ลงนิดเดียวเองลงไม่มากหรอก อยู่บนนี้ชั้น 12 ค่ะ ก็เห็น ยอดมะพร้าวยอดตาล ก็มุมมองก็สวยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสนาม เตะบอลเล่นๆกัน
สว่าง เดี๋ยวนี้มันสว่างไว
สวยค่ะ